ก็จะกระเด็นมาเฮ้ยนี่อะไร
สวัสดีครับสวัสดี มาพบกับผม
เหลมันยังไม่พัง
ผีหอพักคือเล่มใหม่ล่าสุดเลย
หรือ
นี่ก็ผมจะมาอ่านเป็นเรื่องผีผีรอบโลกการ์ตูนความรู้วรรณกรรมดูซื้อมาใหม่ ผู้แปลผู้แปลก็คือภาสกรรัตนสุวรรณแปลจริงๆแล้วก็เราจะอ่านอ่าน เราจะอ่านตอนที่เก้าเสียงหัวเราะปริศนา
รอเล่นอ่ะอุ้ยโดนหลอกโดนหลอก
เราไปดูกันเลย
โอ้ย ไปดูจะ
ตอนที่เก้าเสียงหัวเราะปริศนา เปิดเทอมอีกแล้ว เจ้าเด็กคนนี้จริงๆเลย เอียด เทอมนี้ตั้งใจอ่านหนังสือเรียนมากๆนะ ครับ เดี๋ยวพ่อไปหาที่จอดรถนะ ค่ะ หิ้วกระเป๋าของรถด้วยนะคะ ตี เยี่ยมเลยนะคะ เบื่อการบ้านเบื่อเรียนหนังสือ
พวกเดี๋ยวเนี่ยเนี่ย
เช้าวันรุ่งขึ้น
เราไปต่อยมวย
ช่วงนี้เปิดเทอมแล้วทำกันไม่ได้ยังลูกผมเลยจะทำ
อ๋อ เอ้ยไม่ต่อยมวยทำไมวะ
ผมเลยจะทำ รีบทำให้เสร็จนะลูก ว่าแต่คุณแม่ เห็นสมุดการบ้านของผมไหมอ้าว ลูกเก็บไว้เองนี่จ๊ะ หาดูดีๆหรือยังอ่ะ ผมจำได้ผมเอาติดไปต่างจังหวัด
เจ เจ
แล้วคงลืมไว้ในรถ พ่อจ๊ะลูกบอกว่าสมุดอยู่ อีกแล้วเหรอเจ้าลูกคนนี้ เฮ้รีบต้อมมาเร็วเร็วเข้าครับ ช่วยหน่อยนะคุณช่วยหน่อยนะคุณพ่อ กินขนมต่อ ลือขนลุก รอผมด้วยสิครับที่จอดรถตอนดึกดึกนอก เสียงเดินก้องไปทั่วเลยตึกตึก ปิ๊บปิ๊บปิ๊บ เอาลองหาสิลือ
ฮะ
วันหลังอย่าลืมอีกนะนี่ไงเจอแล้ว
ฮะเห็นเจ้าได้หลับอยู่นู่นไงไอ้ถึงอยู่นู่นรู้แล้ว
เรียบร้อย อึก เฮือ พ่อได้ยินเสียงอะไรไหม
โรงเรียนดิ
เสียงประตูปิดเสียงปิดประตูนะมั้ง
นี่มันจำคนเนี้ยไม่ได้อะชื่ออะไรก็ไม่รู้อันนี้ก็จำก็จำไม่ได้แล้วก็อุ้มแล้วก็ยาดมแล้วก็ใคร
เออเราเองก็กลัวฮะ ไม่น่าใช่นะครับทาง ทางออกฉุกเฉิน
ไหม เออใครวะ
พับพ่อเหวอไม่มีอะไรเจมก็แค่เสียงลม
ไห มโอ โอ
แล้วลมพัดมาจากใต้ดินได้ยังไงกันครับ มันอาจมีลมพัดเข้ามาก็ได้
โอ
ฮ่าฮ่า เหวอ
คามิน
เสียงอะไรน่ะฮ่าฮ่าฮิฮิฮิฮ่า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 
พีเจอา
ฮ่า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  ฮิฮิฮิ พ่อผมกลัวปะผีก็เหรอไปให้พ้นเลยนะ
พี
แวก
เออ
ใครใครอยู่ตรงนั้น เหวอใครน่ะ
ตา
คุณโจ กับน้องเจมเองหรือครับ โอ้ยลุงยามมาพอดี จู่ๆโผล่มาผม
ก็ไข่ข้าวปูนแล้วก็
โดน
ของขวัญ
ตรวจอยู่เหรอครับแล้วครับผมได้ยินเสียงร้อง
อุ้มทำไมต้องทำ ตัวพี่หลิง
แต่มีอะไรหรอครับ
และ แล้วก็
เออคือ
แล้ว ใครวะ
ผมได้ยินเสียงผู้หญิงครับฮะ
แค่ดูก็มีคนชื่อไอ
ว่าไงนะครับ
เต้าหู้เนี่ยก็ไข่มุก
เสียงหัวเราะน่ากลัวมากเลย
โอ๊ยลืมไป
กึก
เจ้าทำไมอ่านสองเรื่อง
ยังวนเวียนอยู่ในนี้อีกหรือ เอ๊ะแล้วลุงพูดกับใครนะครับ เฮ้อเฮ้อ ออกไปซะ ที่นี่ไม่ใช่ของเธอ ยังยืน ขืนยังหลอกคนอื่นเดี๋ยวให้เห็นดีกัน เอ้ย เหวอคราวนี้ก็ร้องไห้อีกแล้ว คุณลุงครับ ฉันบอกให้ไปให้พ้นไง ชึง เสียงร้องเงียบไปแล้ว ไม่เป็นไรหรอก ลุงนี่มันอะไรกันครับ น่ากลัวจังเลย ผมก็ไม่รู้อะไรละเอียดมากนะครับ
มารดา
แค่ได้ยินว่ามีต้นไม้ใหญ่หนึ่งที่จะก่อสร้างตึกนี้ครับ เรื่องเป็นยังไงครับ พ่อไปกันเถอะ ได้ยินว่ามีผู้หญิงขอผูกคอตายที่นั่น จริงเหรออุ๊ย เธอเธอฆ่าตัวตายเหรอครับ ครับ เธอถูกแฟนทิ้งจึงคิด ตั้งแต่นั้นมาถ้ามีผู้ชายมาที่นี่ตอนดึกๆมักจะถูกเธอหลอก งั้นเราต้องจัดการอะไรสักอย่างจะปล่อยให้เป็นแบบนี้ไม่ได้ พรุ่งนี้คงติดต่อบริษัท ดูแลโครงการมาให้ทำบุญครับ ผมจะโทรไปแจ้งเอง ไม่ต้องหรอกคุณโจ เป็นไรเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวก็เป็นเรื่องสิครับ เอ๊ะ ใครห้ามเล่าเรื่องนี้เด็ดขาดนะครับ หากพูดไปแบบนั้นผมคงแย่ งั้นเหรอ น่ากลัวแฮะ เคยมีคนเล่าให้คนอื่นฟังแล้วตายนะครับ ฮะจริงเหรอครับ ฮะ แล้วลุงยามจะไม่เป็นไร พร้อมไปก่อนนะครับ ครับ พ่อ เรื่องบริษัทแจ้งใช่ไหม แฮ่พ่อโทรไปแน่ แต่ที่ลุงยามเตือนล่ะครับ ชิ ไม่เป็นไรหรอก นี่ลูกเชื่อด้วยเหรอ แต่ว่า บริษัทคงกลัวเป็นข่าวนั่นแหละ งั้นหรอก นี่เราต้องทำการบ้านอีกเหรอเนี่ย เบื่อจังเลย ทำการบ้านไม่เสร็จทำยัง เช้าวันต่อมา ช่างสิ งั้นยึด งั้นยึดอกรับซะ ก็สิ้นเรื่อง เจมเปิดเทอมแล้วสินะครับ ผมไปก่อน เมื่อไหร่ จะออกดอกสักทีอะ ลุงยามอันตรายค่ะ เวอร์ กึกกึกกึกช่วยด้วยมิววีวาวี ลุงยาม ห้ามเล่าเรื่องนี้ให้คนอื่นฟัง หรือว่าลุงยามเล่าเรื่องนี้ฟัง ไม่นะ พ่อครับพ่อ พ่อครับ ห้ามบอกเรื่องนั้นกับใครนะ เอาละ ว่างสักทีฮัลโหลนั่นบริษัทอพาร์ตเมนต์เอใช่ไหมผมเป็นลูกบ้านมีปัญหานะครับ คือว่าที่จอดรถใต้ดินก็เป็นเรื่องแบบนี้สิครับ พวกคุณต้องฝากด้วยนะครับ บอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าเล่าให้คนอื่นฟัง เวอร์ก็จบไปแล้วกับผีหอพักตอนเสียงหัวเราะปริศนาตอนที่เก้าเลยที่ก็อย่าลืมกด subscribe กดแชร์กดไลค์และนี่ก็ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย